สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันรอบดึกวันนี้ขออภัยนะครับก็ มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ต้องสาสางกันหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยทำให้อาจจะมา late มาช้าไปนิดนึงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมา ดึกได้ขนาดนี้นะฮะอุตส่าห์ว่า ต่อไปนี้จะพยายามปรับปรุงนะฮะจะพยายามมาเจอกับทุกคนให้เร็วที่สุดแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้จริงๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการทดสอบการ test รถที่มิซาโน่นะฮะจริงๆผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า ในวันแรกเนี่ยมันอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรหลุดออกมาเยอะนะฮะเราคงจะต้องพิจารณาไปที่ภาพนิ่งรูปถ่ายหรือจะว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับที่ หลุดออกมาไม่ว่าจะเป็นทาง Official หลักหรือจาก ทางเหยี่ยวข่าวชื่อดังต่างประเทศกูรูหลายๆท่านก็วิเคราะห์มามันมันก็ต้องต้องเข้าใจไว้นะว่าวันแรกเนี่ยทุกคนนักแข่งทุกคนเนี่ยเขาก็เรียกว่าการให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลอะไรมาเขาก็จะไม่พูดอะไรมากอยู่แล้ว ทีมก็คงจะต้องสั่งเอาไว้ แล้วก็ Official หลักของ ทุกค่ายทุกทีมเนี่ยเขาก็จะไม่เผยไตเขาก็จะอุบอะไรเอาไว้แน่นอนนะครับจะไปบอกว่าทำตรงนั้นตรงนี้มีไม้เด็ดมีอะไรออกมาหรือเปล่าเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ ดังนั้นมันไม่มันจะยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนผมคิดว่านะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการจัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิม เลยคิดว่าข้อมูลข่าวสารน่าจะแบบว่าไหลออกมาเนี่ยเยอะในพรุ่งนี้นะครับ แต่จะไม่คุยอะไรเลยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบอกว่าแหมพี่ปุ้ยนะฮะ วันแรกเสร็จสิ้นไปจะไม่มีอะไรมาเสิร์ฟให้อ่านให้ฟังให้มาไม่มีอะไรมาเล่าเลยเหรอนะครับมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะฮะจะมากแก่น้อยก็คงจะต้องมาเจอกับทุกคนใช่ไหม การทดสอบในวันนี้แน่นอนนะครับว่าข่าวใหญ่จริงๆที่มันเป็นสีสันเนี่ยก็คือมาร์ค มาร์เกซกลับมาแล้วนะครับแฟนๆของ เรปโซฮอนด้าก็ เรียกว่าถูกถูกใจนะฮะใน feed ข่าวในหน้า Facebook นะครับหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผมก็แชร์อะไรกันมากันเต็มพรึบนะฮะ จะ test ออกมาอย่างไงก็แล้วแต่นะครับแน่นอนว่าการต้อนรับของแฟนๆเนี่ยก็ยังคงเป็นไปด้วยความอบอุ่นเสมอสำหรับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นะฮะ มาร์กเองก็มา test แค่ในช่วงเช้าครับในช่วงบ่ายก็คงจะต้องแบบว่าเก็บร่างกาย save ร่างกายเอาไว้หน่อยนะฮะอาจจะเรียกว่า คงจะต้องรอเพราะว่าภารกิจพรุ่งนี้เนี่ยมันน่าจะสำคัญกว่าวันแรกไงมาร์กก็เลยมาแค่ประมาณสามสิบกว่ารอบนะครับ ในรอบบ่ายก็ไม่ได้มานะฮะนอกจากมาร์ค มาร์เกซก็ มี test rider นะครับที่ลงมาสองคนนะครับก็คือ test rider ของอาร์พิเลียก็คือโรเลนโซ ซาโดรินะฮะหมายเลขสามสิบสองแล้วก็ test rider ของ เค ที เอ็ม นะครับดานี่เปโดรซาก็ลงมาด้วยนะฮะแล้วก็ ทางซูซูกินั้นจวนเมียนะฮะอาการบาดเจ็บยังยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักก็เลย หน้าที่ของเขานะครับก็ ถูกแทนที่โดยแชมป์โลกโมโตอีนะครับก็คือโดมินิกนะครับเอเกเตอร์นะฮะซึ่ง ทำไมบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยหมอนี่มาได้ยังไงนะครับ เป็นแชมป์โลกโมโตอีเนี่ย แล้วอยู่ๆจะมาจับ MotoGP จริงๆแล้วพวกเขาก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีนะฮะอย่าลืมนะครับว่า โดมินิกคนนี้นะครับแชมป์โลกโมโตอีคนนี้ก็ ไปลง World Endurance ของทางซูซูกิด้วย นะแล้วก็ ถือว่าตรงนี้แหละฮะมันเป็นความเรียกว่าอะไรที่มันใกล้ชิดผูกพันกันอยู่ก็เลยให้โอกาสมาไหนๆก็ไปอยู่ในชุดทีมนะครับชุดทีมของของทางเอ่อของทางซูซูกิก็คือไป เป็นเพื่อนร่วมทีมของทาง test rider ของดูคาติก็คือซินแวงเกวนโตลี่นั่นเองนะฮะทุกคน ก็มี ในส่วนของ line-up ของซูซูกิเองก็จอห์นเมียไม่ได้มาก็เอาคนนี้มาแทนแล้วก็อเล็กลินส์มา บางท่านอาจจะงงเอ๊ะพี่ปุ้ยซูซูกิเขา retire ไปแล้วไม่ใช่เหรอในปีหน้าเนี่ยเขาเขายังคง test อะไรอีกทุกคนอย่าลืมนะว่า มันยังคงเหลือตั้งหกสนามนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยซูซูกิก็คงจะต้องใช้ช่วงเวลาตรงนี้ในการทดสอบในการ test มันเป็นช่วงเวลาที่เขาให้มานะครับมันไม่ใช่ private test มันเป็น official หลัก test เนี่ย ก็ดีนะครับที่ที่ทางดอน่าเขาจัดสรรปันส่วนเวลาตรงนี้ให้ จะพลาดได้ยังไงล่ะก็ต้อง เอามาเก็บข้อมูลเพื่อหกสนาม นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าซูซูกิอาจจะ เก็บโพเดียมได้นะครับต้องมาลุ้นว่ามันจะไปออกที่ สี่สิบสอง หรือว่าจะไปออกที่ สามสิบหก กันในหกสนามที่เหลืออยู่ แต่สำหรับทีมอื่นๆเขาเนี่ยพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการโฟกัสจริงๆนะครับในเรื่องของการ เก็บข้อมูลเพื่อที่จะเป็น ข้อมูล ไปพัฒนารถเวอร์ชั่นใหม่ในปีหน้านั่นเองนะครับเป็นรถต้นแบบนั่นเองนะฮะทุกคน อย่างที่ผมบอกไปต้นต้นคลิปนะครับว่ามันไม่มีรายละเอียดอะไรกันมากมายนักนะฮะ นะ ก็ทุกทีมที่ดูเนี่ยอย่างยามาฮ่านี่แทบจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ แต่ที่จะมีน่าน่าตื่นเต้นน่าสนใจก็คือสองทีมครับ ก็คือทั้ง สามทีมดีกว่านะครับทั้ง Honda เองสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะกลับมาอีกครั้งก็คือเป็นปีกหน้าจริงๆแล้วทุกทีมเนี่ยเขาเหมือนจะเขาจะโฟกัสไปที่ปีกหน้าครับ อ่านะครับปีกหน้าว่า Honda คล้ายๆว่าจะเอาปีกหน้าของทาง เอ่อของทางอาพิเลียมา อ่านะครับก็อาจจะมีการแซวๆกันขำๆนะว่าเนี่ยไปก๊อปของอาพิเลียมา ก๊อปไม่ก๊อปทุกคนลองดูรูปนะฮะว่าว่าก๊อปหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆมันมันก็ใกล้เคียงมันก็คล้ายคลึงกันอยู่นั่นแหละแต่ลองดูพิจารณาดูเนี่ยผมจำได้ว่ามันเหมือน มันเหมือนอยู่ในกาตาร์ฮะ ทุกคนถ้าใครที่สังเกตนะครับใครที่ยังไม่ลืมนะครับตรงนี้ละปีกตรงนี้มันมีความคล้ายคลึงของทางกาตาร์อยู่แต่ถ้าจะบอกว่าไปก๊อปอาพิเลียมา ก็เอาลองจินตนาการดูนะฮะว่ามันใช่ไม่ใช่นะครับตามรูปที่ผมขึ้นมาให้ดูแล้วกันเนาะ บางท่านอาจจะบอกว่าก๊อปบางท่านอาจจะบอกว่าแหมไม่ก๊อปหรอกมั้งนะครับจะก๊อปไม่ก๊อปอย่างไรก็ ไม่ได้ผิดกฎอะไรหรอกฮะ ก็ถือว่าทำได้ไม่ได้ว่ามีกฎระบุไว้นะครับว่า ว่าไม่สามารถที่จะทำกันได้ ดังนั้นก็ถือว่าจัดกันไปได้เต็มๆนะครับ ความเข้าใจของผมมีประมาณนี้ ก็ดูคติเอง อาร์ พี เองนะครับ เราได้เห็นนะครับว่า มีในส่วนของชิ้นส่วนปีกหน้าเนี่ยนะครับที่ที่ จะต้องแบบว่าจัดหนักจัดเต็ม เรียกว่าอย่างเมื่อคืนเราคุยกันไปที่ผมวิเคราะห์ไปในหัวข้อหนึ่งทุกคนจำได้ไหมฮะว่า ปีหน้านั้นชิ้นส่วนที่มันเป็นตัวช่วยสำคัญของทางสูวีอย่าง อาร์ พี เลีย อย่าง ทางดูคติก็คือเป็น Ride Height Device หรืออาจจะลามไปถึง Holeshot Device นะครับก็คืออุปกรณ์ปรับความสูงของส่วนหน้าโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย นะครับในส่วนหน้าส่วนหลังที่ มันจะใช้ประโยชน์ได้ในในเรื่องของความเร็วสูงในเรื่องของการยึดเกาะความนิ่งของตัวรถนะครับในรอบสูงๆเนี่ย อันนี้ เขาจะแบนเขาจะไม่ให้ใช้ แต่แต่ปีนี้ยังให้ใช้อยู่นะครับปีนี้ในในหกสนามเนี่ยแต่ปีหน้าเขาจะ cancel แล้วครับยกยกเลิกไปแล้ว เมื่อคืนนี้เราคุยว่าถ้าเกิดว่าโดนไปเนี่ยผมคิดว่าไม่มากก็น้อยนะน่าจะมีผลกระทบกับดูคาติกับอาพิเลียแน่ๆแหละครับ ก็เลยทำให้จะต้องโฟกัสไปที่ปีกหน้า เพราะว่าปีกหน้ามันมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เป็นแรงกดหรือภาษารถแข่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น downforce แรงกดนะครับทำให้รถมันไม่ลอยไปทำให้รถมันหนึบแนบไปกับพื้นไม่ใช่ล้มนะฮะทุกคนก็คือ จากที่จะกระพือเด้งซ้ายเด้งขวาจากที่จะเหินจะลอยเนี่ย คำว่าหนึบจากแรงกด downforce นี่ก็คือนิ่งนะครับนิ่งทั้งในโค้งทั้งในทางตรงที่ความเร็วสูงเนี่ย ดังนั้นก็แน่นอนนะครับว่าสิ่งนี้ยังไม่ได้รับการ ร้องนะครับแม้ว่าจะมีการ พูดถึงอยู่ว่ามันเปิด โอกาสให้แบบว่าพัฒนากันหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับบางคนบางทีมเขาอาจจะออกมาบอกนะครับว่าเรื่องของ aerodynamic เนี่ยตรงเนี้ย น่าจะมีกฎไม่น่าจะมีอะไรออกมาสักหน่อยแม้แต่ทางดอน่าทาง เอฟ ไอ เอ็ม เขาก็ยังคงเฉยๆอยู่ไงฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่าทีของทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องยังไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยก็คงจะต้องจัดหนักจัดเต็มกันไปในปีหน้าด้วยนะฮะในปีหน้าเพราะว่า จะโดนเรื่องของ Holeshot Device เรื่องของ Ride Height Device ไปแล้วไงฮะทุกคน เราได้เห็นตัวเลขเวลานะครับว่า ในส่วนของ แฟบ เองก็ ผลงานอยู่ในระดับหัวแถวก็จริงแต่ ก็พอสิ้นสุดจริงๆนะครับในแต่ละรอบเนี่ยเขาจะแบ่งการ การ test ออกไปอยู่ประมาณสามช่วงนะครับก็คือสิ้นสุดในรอบแรกก็ประมาณเที่ยง หลังจากนั้นก็จะไปสิ้นสุดในรอบที่สองประมาณบ่ายสอง แล้วก็จะสิ้นสุดในรอบต่อไปประมาณบ่ายสี่โมงแล้วก็มาสิ้นสุดจริงๆนะครับทั้งหมดเลยเนี่ย final ทั้งวันเนี่ยก็คือในรอบหกโมงเย็น ในส่วนของรอบเช้านะครับไปสิ้นสุดตอนเที่ยงเนี่ยก็คือสอง Aprilia ก็ร้อนแรงนะครับ อาร์ เอส เอส Espargaro กับ Maverick Vinales ก็กดเวลามา หนึ่ง สาม หนึ่งจุดห้า กว่าๆ ก็มีจะมีอยู่สามคนสามคันนะครับนอกจากสอง Aprilia ก็จะมีแฟบ ก็คือเรียกว่าเวลามันอยู่ ศูนย์จุด ศูนย์สามศูนย์สี่ อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมครับว่าอยู่ในเรียกว่าโอ้โหมาใกล้เคียงกันมากนะฮะคู่คี่สูสีกันสุดๆเลยล่ะ ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับนะฮะเรียกว่าเวลากระชับกันกว่านั้นอีก แต่ พอมาในรอบบ่ายนะครับหลังจากเสร็จสิ้นช่วงเที่ยงไป มาร์คมาร์เกซไม่อยู่นะฮะแล้วก็เหมือนจะมีแค่สองคนนะครับที่ ไปกดเวลาก็คือแฟบกับราอูล เฟอร์นันเดส คนอื่นอาจจะเป็นอะไรไม่ทราบได้นะครับก็ไม่ไม่ไปกดในช่วงสั้นๆช่วงนี้นะฮะ ทีนี้พออยู่ในช่วงของอสักประมาณสักสี่โมงอันนี้ฟาบิโอ ควาตาโรกดเวลาได้เร็วสุด ขึ้นมานะครับแล้วก็ตามด้วยเหล่าดูคาติมา แต่ดูเหมือนว่าเวลาในช่วง บ่ายแก่ๆนะครับเนี่ยมันจะทำเวลาได้ได้ช้ากว่าช่วงเช้าเนี่ยอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที แม้ว่าเฟฟแฟบจะเร็วนะครับแต่เร็วอยู่ที่หนึ่งนาที สามสิบเอ็ดจุดหก แต่แต่ในรอบบ่ายที่เขากดเวลากันได้ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะฮะ แต่พอจะ final จริงๆนะครับสิ้นสุดจากสี่โมงเย็นมาจนถึงหกโมงเย็นสองชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นฟรานเชสโกบัญญาญานะครับที่เร็วสุดนะฮะ ก็ดูคติมามามาคู่นะฮะแล้วก็แฟบก็ อยู่ในคันที่สามแต่แฟบก็ช้ากว่าดูคติหัวแถวอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆเห็นไหมครับว่าพอจะ final กันจริงๆเนี่ย นะครับทางดูคติเองก็ยังคงไว้ลายอยู่ยังคงมี อะไรที่แบบว่าซ่อนไว้อยู่ตรงนั้นนะแต่ยามาฮ่าก็เต็มที่ได้ก็คือแฟบเนี่ยถ้าจะถัวเฉลี่ยโดยรวมก็คือเขาทำได้ คันที่สามนะครับอันดับที่สาม แต่แต่มองแล้วก็คือแน่นอนนะว่าตัวตัวเจ้าตัวเองก็ ยังมองมุมบวกอยู่ยังมองว่าโอเคนะครับเป็นเป็นเป็นสัญญาณที่ดี ก็รวมทั้งทุกคนทุกทีมนะฮะทุกคน เวลาในรอบในช่วง สี่โมงเย็นนะครับในช่วงสอง สอง สองชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันก็เร็วกว่าตอนที่ที่แฟบทำได้ในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามอยู่นะฮะเร็วกว่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เอาง่ายๆว่า เวลาในช่วง หัวค่ำเนี่ยนะครับก่อนที่จะก่อนที่จะปิดไปเนี่ยกับช่วงเริ่มต้นเนี่ยอันนี้เวลาจะอยู่ใกล้เคียงประมาณหนึ่งนาทีสาม หนึ่งจุดห้า นะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า แต่พอตกประมาณบ่ายสอง สาม สี่ลงมาเนี่ยเวลาถึงได้ช้าลงถึงได้กดไม่ไม่ลงผมไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรกันแน่นะทุกคน แล้วในพรุ่งนี้นะครับดูสินะฮะว่าเวลาจะโดนกดลงไปกว่านี้หรือเปล่านะฮะแต่เราอาจจะได้เห็นข้อมูลที่แง้มๆมาในเรื่องของรถต้นแบบ นะครับรถต้นแบบว่า มันน่าจะแบบว่ามีอะไรออกมาให้ได้เห็นว่าเฮ้ย เผยไตเผยอะไรกันอยู่มากกว่าวันแรกไงแต่วันแรกมันไม่ไม่ได้เผยอะไร จะบอกว่าไม่ได้เผยก็นอกจากปีกนะครับที่ Honda อาจจะคล้ายๆว่าเหมือนไปก๊อปของทาง Aprilia มาหรือเปล่าเนี่ยในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ swing arm นะครับ swing arm จริงๆผมผมตั้งใจจะจะเล่าจะตั้งใจจะเขียนแต่แต่วันนี้ผมติดภารกิจหลายอย่างผมเลยไม่มีเวลาจะเขียนนะครับมันเรื่องหัวข้อของคาเล็กนะครับ คาเล็กเองก็เป็น โรงงานนะครับที่ที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆในตัวรถแต่อย่าง ชัสซีเอยนะครับอย่าง swing arm อย่างเงี้ย เขาก็มีข่าวออกมานะครับว่าเขากำลังจะมาทำ swing arm อลูมิเนียมให้กับทาง Honda อ่านะครับนี่อาจจะเป็น เป็นสีสันหนึ่งซึ่งเท่าที่ดูใช่ฮะน่าน่าจะเป็นนะครับมันมันไม่ใช่ชิ้นส่วนคาร์บอนนะฮะมันวันนี้มัน สีเป็นอลูมิเนียมอะนะครับดังนั้นก็ชัดเจนนะฮะว่าข่าวลือที่มามาก่อนนั้นนี้น่าจะเป็นจริงเพราะว่า ใน การแข่งขันที่มิซาโน่เนี่ยเราได้เห็นนะครับว่าทั้งเจ้าของคาเล็กนะครับผู้บริหารเนี่ยกับทางผู้บริหารของ เอส อาร์ ซี เนี่ยมีการคุยมีการเจอกัน ดังนั้นก็คงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าส่งให้ไปทดสอบให้ไป test จริงๆแล้ว swing arm ที่มันเป็น อลูมิเนียมเนี่ยนะครับก็จะมีแต่ซูซูกิที่ใช้มีมีแต่สูบเรียงอะ สูบเรียงเขาอาจจะลองมีการเอามาลองมาใช้นะครับแต่หมายถึงว่าใช้ test ใช้ทดสอบเนี่ยเก็บข้อมูล แต่พอจะแข่งขันกันจริงๆมันเหมือนมันไม่ work อะนะฮะเลยทำให้ทั้งยามาฮ่ายามาฮ่าก็เอาใช้บ้างเป็นเป็นเป็นบางครั้งบางสนาม เท่าเท่าที่เห็นข้อมูลมา แต่ในส่วนของซูซูกิไม่เลยนะฮะซูซูกิทุกคนจะเห็นว่า swing arm เขาจะเป็นสีอลูมิเนียมตลอดเลยนั่นก็คือชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซูซูกิไม่ work ไม่ไม่ใช้แต่ยามาฮ่าเนี่ย ยังใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่อีกสี่ทีมที่เป็นสูบ V เนี่ยใช้ครับ ดูคาติเอย เค ที เอ็ม เอย Honda เอย Aprilia เอยใช้ อย่าง Honda ก็ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับในส่วนของ ชิ้น swing arm ที่เป็น ที่เป็นคาร์บอนดำๆอะนะตรงนั้นแหละ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใน ปีหน้าเขาจะไม่ใช้จริงๆก็คือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะฮะใช้คาร์บอนมาห้าปีอ่ะอันนี้ก็จะกะจะไม่ใช้ แต่ก็ยังสรุปไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อเขาจะต้องเอามาเก็บข้อมูลในรอบนี้ก่อนว่ามันดีงามหรือเปล่าอย่างมาร์คมาร์เกซก็ทำเวลามาวันนี้คันที่สิบเจ็ดนะครับในในรอบเช้าเนี่ยจนถึงเที่ยงเนี่ย ก็ต้องรอดูก่อนนะครับคือถ้ามันไม่ดีก็คงอาจจะกลับไปใช้คาร์บอนเหมือนเดิมไหม ก็อย่าลืมนะครับว่าคาเล็กเองอาจจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะครับในรายการ โมโต ทู เพราะว่าในกว่าสิบปีมานี้พวกเขาไม่ว่าจะไปจับคู่กับทีมไหนเนี่ย ก็เรียกว่า ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นตลอดนะเป็นแชมป์โลกมาตลอดเลย แต่พวกเขายังไม่มีประสบการณ์ใน MotoGP นี่สิอ่าเราก็ต้องคิดถึงมุมนี้ด้วยนะครับเหมือนปีนี้มาชิมรางนะครับมาชิมรางใน World Superbike ก็ไป ทำสวิงอาร์มให้กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับหลังจาก ทำแล้วมันมันมันเกี่ยวกันหรือเปล่าผมไม่รู้หรอกนะฮะแต่ พอทำปุ๊บเนี่ยสกอตเรดดิ้งเนี่ยต่อสู้เพื่อหัวแถวได้เลยนะครับหลังจากก่อนหน้านั้น เรียกว่าไม่ใกล้เคียงเลยนะฮะ พอได้รับสวิงอาร์มได้รับในในชุดชุดส่วนของตรงนี้เข้าไปเนี่ยหลายๆชิ้นส่วนนะครับที่ที่คาเล็กผลิตให้เนี่ย ปรากฏว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ของทาง Redding เนี่ย แรงขึ้นมาถนัดหูถนัดผิดหูผิดตาเลยจะเพราะการนี้หรือเปล่าผมก็ก็ ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่คือมันเกิดความเปลี่ยนแปลงไงดังนั้นก็รอดูก่อนนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซจะพอใจไหม นะครับจะจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนอย่างไรในส่วนของการที่จะกลับมาจับมือกันมาร่วมมือกัน อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นก้าวหนึ่งของการพัฒนานะฮะสำหรับ Honda นะครับก้าวหนึ่งของการที่แบบว่าเอาจริงเอาจังอะก็คือการการเปลี่ยนแปลงในในตรงนี้นะฮะแล้วก็ เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผังองค์กรอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนจะเห็นนะครับก็คือผู้บริหารชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่จะอยู่ในพิการาดประจำอ่ะ เขาจะชอบคุยกับ นักแข่งคุยกับอัลเบโตพูอิกนะครับนั่นก็คือ ทาเคโอนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ให้ทุกคนได้ดูนะครับทาเคโออาโอยาม่าคนนี้ก็คือเป็น ผู้บริหารในส่วนของ เป็นผอ.ผอ.ของฝ่ายเทคนิค นะครับเหมือนจะแยกทางกันไปแล้วล่ะ แยกทางกันไปเรียบร้อย ก็อาจจะเส้นนะครับอาจอาจจะเส้นอาจจะสังเวยในส่วนของการที่สองปีมานี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าเจอปัญหาเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยก็เลยลองเปลี่ยนดู บางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปเปลี่ยนอัลเบโตพูอิกนะฮะ จริงๆอัลเบโตพูอิกเองก็ ผมว่าเขาก็ต้องเห็นใจเขาในในส่วนหนึ่งว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ว่ามีสิทธิ์มีเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่า เอส อาร์ ซี เขาอาจจะบริหารงานอย่างคนญี่ปุ่นล่ะนะเขาจะบริหารงานกันแบบอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะครับ ก็เลยจะทำให้ ผู้บริหารที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มีปากมีเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักมันก็อาจจะมีช่องว่างตรงนั้นอยู่ ดังนั้นก็เลยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นการมาจากการตัดสินใจของอัลเบโตพูอิกนะฮะ แต่ถ้าจะวัดกันจริงๆเหมือนทาเคโอคนนี้นะฮะทาเคโอซังคนนี้เนี่ยหรือว่าจะเป็นอาโอยาม่าซังแล้วแต่จะเรียกนะว่า อาจจะอยู่ในสายตรงมากกว่านะครับดังนั้นก็รอดูนะครับว่าเปลี่ยนผู้บริหารในตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะโอเคขึ้นยังไงหรือเปล่านะฮะทุกคนเนาะ โอเคครับอ่ะก็ขออภัยนะครับที่ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลึกไม่ได้อะไรมากมายนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการให้ถ้ามันจะมีหลุดออกมาจากสื่อต่างประเทศแต่ความจริงแล้วมันมีสิ่งที่ผมอยากบอกอยากเล่าอยู่เยอะนะครับที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการทดสอบการเทสรถเนี่ย จะเก็บไว้เขียนทันผมจะเขียนทันหรือเปล่าในตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่านะครับคงไม่ทันแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะจะต้องรีบไปทำภารกิจนะครับที่โน่นนะครับบ้านสวนทุ่งนาของผมเนี่ย ยังคงจะต้องแบบว่า ทำกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นหรอกครับในในตลอดระยะเวลาสองเดือนเนี่ยก็คงจะต้องไปลุยตรงนั้นดังนั้นมันก็เลยติดติดขัดอยู่ขออภัยนะครับขอบคุณหลายๆท่านที่เข้าใจและเห็นใจผมนะบางท่านอาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนไปล่ะก็คงนี่แหละเพราะการนี้แหละฮะเพราะเรื่องของ การติดภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เข้ามานะครับไม่ได้ มาเรียกว่ามีเวลาอยู่กับข้อมูลกับการแข่งขันกับ MotoGP เหมือนกับตอนที่อยู่ชลบุรีแล้วมันก็เลย ติดติดขัดประมาณนั้นนะครับขออภัยทุกคนกันด้วยเนาะพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกคนครับ